รู้แล้ว
ถ้าถอยมาอย่างนี้มันจะมีจังหวะ
ผมจะได้เดินหน้าจีบอีก
อ่ะหมดแล้วค่ะครูค่ะ
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
งั้นเราคุยกันเลยดีกว่า
โอเคมาตัด
หนูเหรอ
ที่คุยกันเรื่อง
อ๋อมาสิมา
โอ้ใครคิดว่าเนี่ย
โอเคอ่ะแต่กลิ่นปรับปรุงเลยนะ
แต่ไม่ใช่คน
ง่วงนอนแล้ว
ไฟตรง
เดี๋ยวอย่า
น้ำลายหยดใส่หน้าเอง น้ำลายหยดใส่หน้าเอง
มานั่งนี่จะหนุน ข้างเมื่อแกนะ
มา เอ็ม ดึงเสื้อลงหน่อย ดึงเสื้อ ทำไมวะ
กัน on the floor ลาเดี๋ยวจะบอกให้เวลาลองร้อยไง ดูหน้า ดูหน้าเวลาลองร้องไงลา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 
ไอ้นี่ติด
อะไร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 
อมอยู่
มันติดอยู่ข้างบน
แปะเอาไว้ไง
เอ้าว่าหรือเปล่า
ไปฟังกันเถอะปะ Tonight we go on the floor ไอ้บอลหยุด
ทำไม
ดูมัน
ไหนหอมข้างไหนบอลหอมข้างไหน
นี่
นี่เป็นรอยเลย เน่าอ่ะ
ดูมันดิ ดู We fall in love อ๋อเพลงนี้ดีกว่า ให้เธอจะร้องเพลงอะไร
น้องเนยบอกอยู่ร้องเบา ใช่ใช่ร้องเบาเสียงพี่เบาเบาจริงเหรอ
โอ้ยน่ารัก
เพลงรวมไอ้น้ำเพลงไอ้สุดท้ายอ่ะเพลงสุดท้ายก็เบา
ไม่อยากได้ดิ
ร้องไม่ถูกเลย
ไม่อีกเพลง
ถ้าเทียบกับของพี่ภูมินะ
พอแล้ว
ให้
ไม่พี่ลงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
กินอะไรอ่ะ ขอเม็ดดิ ส้ม
เด็กๆมาดู เอาบทมาด้วยเดี๋ยวตัดกัน
นี่โน้ตตรงนี้ให้พี่ทีพรุ่งนี้พอป้าแจ๋วพูดบอกว่าแต่มันจะเสียใจในวันที่พวกมันต้องกลาฮ่าฮ่าฮ่าประตูเปิดป้าแจ๋วเดินเข้าเลย จะได้เคลียร์ป้าแจ๋วได้
อะไรอ่ะ
เอามาเอา
ชี้ปะ
ตัดแค่ตรงนี้นะที่ แม็กพูดคำว่า แม็กพูดว่าทำไมเป็นมีเงินแล้วมันไม่ดีตรงไหนป้า